มาครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Cayo Perico Heist นั่นเองนะครับนี่ครับ set up เสร็จแล้วก็ลุยกันเลยครับผมได้ Pink Diamond นั่นเองนะฮะเฮ้ยโคตรแจ่มเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาแปลกๆหน่อยผมจะมาแบบศูนย์ kill เลยนั่นเองนะเพื่อนไปครับผมเดี๋ยวเราไป let's go กันเลย ไป ก็วันนี้ผมจะมาด้วยแผนของรองฟินเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ารองฟินมันปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นอ่ะค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นได้ค่อนข้างเยอะกว่านะครับถ้าเราเล่นแผนคอสก้าผมว่ามันล็อกไปนิดนึงว่าแบบเราต้องเข้าใต้น้ำหรือเข้า main dock ก็โคตรไกลนะครับหรือเข้า main dock ก็โคตรไกลเหมือนกันอ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับผมรู้สึกว่าลองฟินเนี่ยคือสะดวกสุดแล้วและแถมตอน set up ก็ set up ค่อนข้างไวนะครับค่อนข้างจะแบบว่าไวไวกว่าโคสก้านะในความคิดผมนะผมว่าไวกว่านะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าจะปรับวิธีการเล่นได้เยอะอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นแผนโดดร่มนะผมว่ามันปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นได้เยอะแต่ว่าไอ้นายการ set up นานอีกนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ไปขโมยแค่เครื่องบินไงมันขโมยแบบต้องไปช่วยตัวนักบินอีกอะไรประมาณเนี้ยคือแบบมันก็ set up สองต่อนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะผมก็จะเล่นเป็นแผนลองฟินเนี่ยรู้สึกว่าปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นเข้า non dock main dock หรือใต้บ้านอะไรก็ได้หมดนะครับแล้วแต่ว่าเราจะเล่นแบบไหน ไปผมก็จะมาที่สนามบินนะเพราะถ้าเราถ้าเราจะเล่นศูนย์ kill อ่ะผมว่าสนามบิน work กว่า ครับ ต้องระวังพี่คนนี้นะปกติผมจะยิงนะเพราะพี่คนนี้มันเกะกะนะครับเพราะมันจะเดินไปเดินมาอยู่ตรงหน้าสนามบินเงี้ยโอเค เราต้องจำจำจำวิธีการหมุนตัวของมันนะผมแนะนำให้จำวิธีการหมุนตัวนะครับเมื่อกี้มันหมุนตัวแบบอ่าทางซ้ายมาขวาอย่างนี้นะต่อไปอ่ะถ้าเราจะเดินออกมาเราต้องออกฝั่งซ้ายเลยนะเห็นปะตอนมันเดินมาอีกทีอ่ะ อ่ะโอเคเราเข้าไปเก็บของครับ อุ้ยโคเคนผมมองไกลๆยังเห็นว่าโคเคนนะครับแล้วก็เป็นกัญชานะ ข้างบนข้างบนเป็นอะไรข้างบนเป็นกัญชาแล้วก็เงินนะครับไปโอเคอ่าเต็มกระเป๋าอยู่ได้ได้เต็มกระเป๋าอยู่นะครับโคเคนมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็กัญชามันสามสิบนิดๆเมื่อกี้มีสองกองก็เต็มแน่นอนนะครับอย่างน้อยๆผมบอกเลยนะอะไรก็ได้ครับมันดีกว่าเงินแหละมันดีกว่าเงินสี่กองทั้งนั้นแหละครับผมบอกเลยเอ้า ยกพาเลทไม่ขึ้น <laughs> ยกพาเลทไม่ขึ้นโอเคได้แล้วนะครับไป เออ หวานเจี๊ยบครับได้ Pink Diamond แล้วแถมได้โคเคนอีกก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะถ้าเป็นโคเคนสองกองจะเยี่ยมกว่านี้ครับเอาไม่เป็นไรครับโคเคนอย่างน้อยกองเอาเต็มกระเป๋าอะอย่างน้อยเต็มกระเป๋า ผมว่ามีล้านห้าแล้ว ไปสวยครับ แต่นี้ผมเสียดายหน่อยนะผมกลับมารับผมกลับมารับ hard mode ไม่ทันครับไม่ได้ normal mode นะครับถ้าได้ hard mode อย่างน้อยก็บวกอีกแสนนะครับน่าจะได้แบบล้านหกอ่ะผมว่าน่าจะมีล้านหกอยู่นะรอบนี้ เฮ้ยเก็บหมดกองเลยเหรอเนี่ยเอ้ยเก็บเพลินไปหน่อย จริงๆเราเก็บแค่ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็พอนะครับเพราะว่าด้านล่างมันสามสิบเองนะเออ เนี่ย เอาเอาลืมไปไม่ต้องกด <laughs> ลืมไปต้องกดเชื่อมโอเค มาเดี๋ยวเราเก็บโคเคนก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเก็บกัญชาก่อนเดี๋ยวกลัวว่าโคเคนเราจะเก็บไม่เต็มไอ้นี่นะมันจะเก็บได้ไม่เต็มอ่าเต็มกองมันอะนะครับ โอเคเก็บโคเคนก่อนแล้วเราค่อยไปเลือกเก็บกัญชาทีหลัง สามแสนนะครับ อันนี้ก็ได้สามแสนนิดๆนะ ก็หักพาเวลหักค่า freezing fee ก็สักแสนกว่าๆนะ ก็น่าจะเหลือสักประมาณล้านห้าเพราะว่า Pink Diamond มันล้านสามนะครับ ถ้าจะเป็นใน normal mode hard mode ก็ล้านสี่ โอเค แล้วก็ระวังนะครับ ถ้าเราจะเล่นศูนย์ kill นะ เราต้องระวังไอ้ตัวด้านหน้าเนี่ย เห็นไหมไอ้ตัวที่เดินไปเดินมาเนี่ยต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันจะคอยหันมา ถ้าเราวิ่งออกไปตอนเนี้ยมันหันกลับมาเลย เห็นไหมมันวิ่งหันมันหันกลับมาเลยนะครับ เราต้องระวังนะ แล้วก็ให้วิ่งออกซ้ายนะครับ ถ้าวิ่งออกขวาเนี่ย ตอนเมื่อกี้ผมให้ดูจังหวะที่มันหมุนไง เราต้องสังเกตตอนจังหวะที่มันหมุนนะเห็นปะมันจะหมุนแบบเงี้ย มันหมุนแบบพื้บอย่างเงี้ย เห็นปะมันไม่ได้หมุนซ้ายออกมา เนี่ยถ้ามันหมุนอย่างงี้ปุ๊บเนี่ยว่าเราวิ่งไปเลย แล้วยังไงมันก็หมุนขวานะครับ มันไม่หมุนซ้ายแล้ว มันหมุนขวานะครับ มันยังไงเราก็รอด เราผมถึงแนะนำให้จำครับ วิธีการที่เราจะเล่น Cayo แล้วแบบ เออแบบทำไมทำไมทำไงให้เวลาดีขึ้นทำไมเราทำให้เราเก่งขึ้นไวนะครับ ผมแนะนำว่าให้เล่นไปแล้วสังเกตนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เราเล่นเราก็สังเกตไปเรื่อยๆว่าบอทมันมีเอ่อการกระทำอะไรบ้างนะครับ แล้วบอทอ่ะมันจะคล้ายๆเดิมตลอดเพื่อนๆผมบอกเลยนะ ข้อเสียของไฮต่างๆเนี่ยแรกๆมันยาก แต่หลังๆทำไมมันรู้สึกว่าไม่ยากเพราะว่าเราเล่นมันจนชินเว้ยเรารู้เลยไงว่าบอทมันทำอะไร มันทำหน้าที่อะไรมันเดินแบบไหน บางทีส่วนใหญ่เนี่ยนี่คือจุดข้อเสียของทั้ง Cayo คาสิโนหรือว่าจะเป็น Doomsday หรือว่าเป็น Heist บ้านก็ตาม นี่คือข้อเสียนะครับบอทมันยืน pattern เดิมมันทำแบบเดิมตลอดมันเลยเรามันเลยทำให้เราจับทางได้ ถ้าบอทมันเดินแบบ free day อะแบบแต่ละรอบแม่งไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยโอ้โหอันนั้นน่ะยากนะผมว่ายากนะครับในบางภารกิจอย่างเงี้ยแต่แต่ส่วนใหญ่อะไม่ว่าจะเป็น Doctor Dre หรือว่า Cayo Heist อะไรพวกเนี้ยมันจะข้อเสียของมันเลยหลักๆเลยนะคือเพราะบอทมันทำแบบเดิมนะครับอันนี้ผมจะเข้าใต้บ้านแล้วกัน แต่ปกติผมจะเหินเข้าไปใช่ไหมแต่ไม่เอาไม่เอาเอาเข้าใต้บ้านแล้วกันนะครับเอาศูนย์คิวจริงๆเข้าตรงนี้ก็ได้นะศูนย์คิวอ่ะแต่ต้องไปหาโค้ดอีกไงผมจะเล่นศูนย์คิวผมก็เข้าใต้บ้านเลยแล้วกัน ถ้าเข้าตรงนี้แม่งต้องหาโค้ดมันต้องยิงไงเออเอาศูนย์อันนี้อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า <laughs> อันนี้ดีกว่าครับเออเข้าใต้บ้านเกือบแล้วเมื่อกี้ ใต้บ้านใต้บ้าน แต่ใต้บ้านก็เดินง่ายง่ายนะเพราะเราเดินบ่อยไงหลายๆคนก็คงจะเข้าใต้บ้านนี่แหละบ่อยๆนะครับ ไป โอ้โอ้จมน้ำเนี่ย โอเค แล้วใครถ้าใครเล่นแผนลองฟรีแล้วกลัวตายเวลาลงมาในน้ำอย่างเงี้ยแล้วเราไปแล้วเพื่อนเราแม่งเจาะประตูน้ำอะไรเงี้ยเรากดตัว G ได้นะครับผมเพราะว่าเราจะได้ใส่หน้ากากออกซิเจนนะมันจะได้ช่วยเราได้นะครับ อ่ะเราก็ตัดไปเรื่อยๆครับเรียบร้อย โอ้ย แนะนำครับให้เล่นบ่อยๆนะครับผมแล้วก็ค่อยๆสังเกตบอทไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นครับถ้าเราเบื่อแล้วเราก็ลองเปลี่ยนปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นดูนะครับแล้วก็ลองไปเล่นภารกิจอื่นๆบ้างก็ได้นะเห็นหลายๆคนช่วงหลังๆมาเริ่มบ่นนะครับว่าแบบเอ้ยเบื่อแล้วอะไรเงี้ยแต่ผมไปกดดูหลายๆคนก็เล่นแต่ Cayo นะครับเออแบบไม่ไม่เล่นภารกิจอื่นเลยนะคือผมอยากแนะนำอย่างนี้ว่าลองเล่นภารกิจอื่นบ้างก็ได้ครับมันก็ไม่ได้มีแต่ Cayo นะมันก็มีภารกิจอื่นบ้างนะครับ แต่ผมเห็นว่าทุกคนชอบดู Cayo ผมก็เลยทำให้ดูเฉยๆถ้าทุกคนอยากดูภารกิจอื่นบ้างผมก็น่าจะทำให้ดูเหมือนกันนะครับก็ขอกันเข้ามาได้นะเผื่อใครชอบดูภารกิจไหนก็ขอกันเข้ามานะครับนอกจาก Cayo นะเฮ้ยนอกจาก Cayo อย่างเงี้ยอยากดูอะไรบ้างก็กดขอกันเข้ามาได้นะครับลองคอมเมนต์ดูนะว่าเอ้ยเอา ผมเผลอยิง เฮ้ยผมชินอะโอ้ทำไงดีวะเนี่ย ไอเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์คิวได้ไหม โอ้ เต็งเลยอ่ะโอ้โหแม่งเอ้ยเผลอยิงอีกเอาไงดีอะเอาใหม่เลยกันนะผมเอาใหม่เลยแล้วกันนะ ผมเผลอยิง มัวโม้ไงแล้วเผลอไปยิงมันเฉยเลยโอ้ย เต็งเลยวะเอาใหม่เลยนะเพื่อนผมเอาใหม่เลยนะครับรอบนี้เราเราไปแบบไวๆเลยเพราะเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นวิธีการเล่นของผมมาแล้ว เราไปแบบไวๆเลย โอ้โหเซ็งเลยวะลืมมาดิผมลืมมาเมื่อกี้โอ้โหแม่งเผลอไปยิงเฉยเลยวะยิงทำไมไอ้จริงๆไอ้ตัวเมื่อกี้ไม่ต้องยิงก็ได้นะแต่ผมมาชินแบบกับการที่แบบวิ่งมาแล้วยิงมาเลยอะ อะไรอย่างเงี้ยยิงเอา อี เอ็กซ์ พี อะ ยิงเอา อี เอ็กซ์ พี อะเพื่อนคือแม่งแบบโอ้โห เซ็งเลยไป ไปคิดว่า ตัดตัดตัดข้างหน้าฉากเมื่อกี้ออกได้ไหมตัดออกไปฟึบเลย เออเอ้ยแม่งเผลอเผลอไปยิงเฉยโอเคไปศูนย์คิวศูนย์คิวต้องท่องไว้ในใจศูนย์คิวศูนย์คิวเนี่ยคือเหตุผลที่แบบเวลาผมเล่นหลังกล้องเวลาผมไม่ได้ไลฟ์หรือว่าอะไรเงี้ย ผมจะเม้มนะเออถ้าแบบผมเล่นแบบอัดคลิปอะไรเงี้ยบางทีผมก็เลยไม่ค่อยได้พูดนะจริงๆผมไม่ได้ปิดไมค์นะเว้ยบางทีแบบที่เราเล่น Cayo เล่นอะไรเงี้ยหรือว่าเล่นภารกิจต่างๆบางทีผมไม่ได้ปิดไมค์หรอกเวลาเล่น speedrun อะแต่ผมเม้มไง คือแบบบางทีถ้าผมมัวพูดอย่างเงี้ยบางทีสติอ่าเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะเหมือนสมาธิเราหลุดอะเออสมาธิหลุดว่าเราเราลืมไปว่าเราจะต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็เลยแบบส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะครับเวลาทำ speedrun อะไรต่างๆนะถ้าพูดปุ๊บเนี่ยคือสมาธิหลุดทันทีเลย โอเคก็เดินครับ นะครับไปเลยอ่ะ ย้อน ไม่ดูว่าไม่ดูช้าๆคิดไปเอง โอเคลุย หาวิธีการวิ่งศูนย์คิว เฮ้ยลืมไปแล้วเราจะถือปืนทำไมวะไม่ได้ยิงนี่หว่า เออตายละ เกือบละ ต้องคุมไหมครับต้องคุม ถ้าเอาปืนออกมาเดี๋ยวได้ยิง
Acaba de irse. Hace nada estaba preguntando por usted.
โอ้โหโคตรง่ายครับเห็นปะ <laughs> ครับผมเก็บเงินตู้เซฟ ขอสักเก้าหมื่นไป โอ้โห ห้าหมื่น แต่ข้อเสียคือถ้าเราเล่นศูนย์คิวเราก็ต้องแฮกด้านบนนะเนี่ยเป็นข้อเสียนะ นะครับ ล้านเจ็ด อย่างน้อยก็ได้สักล้านล้านห้าล้านห้านิดๆล้านห้าล้านหกอยู่ ไปครับ อ่ะทีนี้ผมก็โม้เลยล่ะ เอ้ยแบบมีเมื่อกี้มีสมาธิแล้วนะ <laughs> โอเคเราก็วิ่งผ่าไปเลยครับ วิ่งผ่านจากน้องมันยังไม่รู้เลยครับ โอเค โอ้โหโคตรง่ายอ่ะเพื่อนๆศูนย์คิวอะครับ โอ้โหโคตรนิ่ม น่าจะทำท่าทาง <laughs> จะยกนิ้วกลางยกไม่ทัน <laughs> มากี่ร้อยรอบแล้วกันแน่พี่ เออตอนขาออกเราจะศูนย์คิวไงวะ ผมแบบขโมยได้เลยไหม ผมขโมยได้เลยไหม ผมอยากเอามอไซค์ไปจริงๆผมวิ่งลงน้ำได้นะแต่ผมอยากเอามอไซค์ไปอ่ะ แม่งเอ้ยไม่มอไซค์ อยากได้มอไซค์อ่ะ โอ้โหอันนี้แบบผมต้อง stealth ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยใช่ไหมเนี่ย อันนี้เหมือนแบบว่าเป็นการแบบว่าเล่นร้อยเปอร์เซ็นต์อะศูนย์คิวด้วยแถม stealth ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยอะ ได้สองคอนเทนต์ในคลิปเดียวนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอ่ะ โอ้โห อันนี้คือถ้าเราไม่ได้ฆ่าตัวหน้าหน้าประตูเพื่อนๆมันจะ เอ่อไอคนที่มันเป็นรถลาดตระเวนนะครับมันจะแบบมันไม่มีใครตายอ่ะมันก็จะแบบมันก็ไม่รู้นะสุดท้ายมันก็ไม่ alert อยู่ดีนะครับ เห็นปะมันสบายนะแต่จริงๆผมแนะนำให้เอามอไซค์มานะแม่งเดินมาโคตรเสียเวลาครับดูดิ ทำให้เราทำเวลาได้ช้าลงอีกด้วย โอ้ยไปถึง แล้ว ค่อยๆลงนะครับ ค่อยๆลงนะเพราะว่าเดี๋ยวตังค์ลด <laughs> เป็นห่วงตังค์ โอเคครับไปเลย นะครับเราก็กดตัว G นะเพื่อจะได้หายใจใต้น้ำ อ่า โอ้ครับผ่านแล้วครับโอ้โคตรง่ายเลยครับเพื่อนๆอันนี้จริงๆนะเว้ย นี่ง่ายๆเลยนะเพื่อนๆนะ โอ้โหแบบถ้าใครเป็นมือใหม่ผมแนะนำให้เล่นแบบวิธีการนี้ได้นะคือแบบเข้าด้วยลองฟินแถม stealth ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอ่อแบบคือเรากลัวถ้าเราเป็นคนที่กลัวเนี่ยแบบไม่ต้องคิวใครด้วยนะครับไม่ต้องห่วงว่ามันจะ alert ไม่ alert โอ้โหผมยิงตัวนั้นไม่ได้ผมยิงตัวนี้ไม่ได้นะครับ นี่ผมแนะนำวิธีอันนี้เลยนะครับหรือไม่งั้นก็ไปดูคลิปที่แล้วได้ที่ผมทำ CAYO แบบว่าผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอธิบายไว้หมดแล้วว่าไอการเล่น CAYO เนี่ยมันต้องเล่นยังไงบ้างบอทมันเห็นตัวไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับใน CAYO นะเรามาดูได้นะครับผมโอเคประมาณนี้กันนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นั่นเองนะครับผมใครชื่นชอบแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ผมทำอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมานั่นเองนะไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย อืม